แจ่วตะวันฮะ
จะเป็นหยัง
โอ้
สบายดีพี่น้อง สุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวโมคือเก่าคือเดิมอีกแล้วพี่น้อง ออกมาขุดละขั่วอยู่นาโคกพี่น้องเอ้ย กำลังกินข้าวเที่ยง เมนูก็มี
ถ่าแต่ตำ
ตำหมากหุ่ง ปี้งหมู ทอดเครื่องในไก่ โครงไก่พี่น้องเอ้ย กินข้าวเที่ยงฮักหลัง อย่าคุณรัก ม่วนแม่นเมือ
สวัสดีพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวนำกัน กินข้าวเที่ยง
พี่น้อง กินข้าวนำกัน
ขุดละขั่วพี่น้อง มาขุดละขั่ว กินข้าวบ่าย บ่แม่นข้าวเที่ยง
วิดอยู่จ้ะ
บ่ายโมงอะ มีตำหมากหุ่ง ปี้งหมู ปี้งไก่ แจ่วพี่น้อง เอาให้กินกับบ่หลาย อาหารบ้านนอกบ้านนา
เอาหยังมาไง
ต้องเป็นไผบ่จักครับ ทางการบ่
หากะปอม ไปวินตายแล้วหากะปอม
ป้อมหลายเลยยามนั้นน่ะ แค่นั้นน่
ะ ไผ ไก่ไผยังมีว่าคันเดียว ยังขามมาในพุ่นบ่
รถไถไผจะจอดเลย
แล้ว
มันไก่พระครัวเพิ่นตินั่นน่ะ แม่นไก่ไผประกันเสียเบิดล่
ะ เดี๋ยวบ่ได้ยังคันอยู่ว่ะ
ไม่ใช่นาหรอก
เนี่ย
นั่นภาคหัว
ทางพม่านี่นะครับ มันกินหนักตอม ตรงนั้นแหละจังซี่ ทหารแฮงอะไร
เห็ดสูงพอดอกนะ พบน้องแกงบ่
เออ จักเขาจอดได้
แล้วเขาจอดตารางเลย เขามึงแต่เอาเรือรถไถเขา เอาเรือรถไถเขาติดจง
มันอยู่ผู้เดียวว่านนี่ก็บางเทื่อก็ควักๆ พิกๆ รถอยากคือคนย่างอยู่เลยๆ บางเทื่อก็สิมีพวก
บ่มีดอก
อันนั้นบ่จัก พวกสัตว์ใหญ่ พวกคือพวก
หยังสัตว์ใหญ่
แล่นบ่ พวกอิหยังบ่จัก
บ่มีนะ เออ
บางเทื่อก็จะคือมันแหลงกว่า
เออ ข้อยต้องนอนผู้เดียวยามหน้าเขาก็นอนผู้เดียว ไม่มีไปจัง
บางเทื่อก็เที่ยวลุกเงยขึ้นมาเบิ่งเรื่อยนี่ก็นอนนอน
มันจะมีไปจังจ้ะ
อืม ละเมอตลอด
บ่แล้วบ่ได้หลับ
อืม
นอนเล่นโทรศัพท์ อย่าคือเสียงคนย่างนะ ลุกมาเงยเบิ่งคือบ่เห็น จังก็สิขี้โก้เฮ้ย
คือหน้าขนาดและนางก็บุนางเขา ก็บอกเสียเขา
ไปย่านบ่ย่านดอก
หน้าใครแม่ ไปจามเพื่องเนาะจามเพื่องในเตียงนอนเว้น นอนรับไปว่าเอามันเอามันเอามันพะวะ สวดหัวมือบาดนอนบ่รับบาด เนาะ เพิ่นบอกกันนะเอามันเอามันเอามันเพิ่นว่า เมื่อบัดนี้มันบ่รับบ่นอนเลยบัด
แม่มาหำบ่นอน ไหลหายเมื่อคืน บ่ปลุกเอาไว้ซั่น
เป็นยังไงหาย
บ่พลิกกับอ้ายไว้ซั่นพลิกกับอ้ายลอยไว้ซั่น
อ๋อ
ปล่อยก็บังหำแล้วนอนนอกเลย3-4คืนล่ะ
นอนเพิ่นนอนผู้เดียวเพิ่น
มันนอนผู้เดียวอยู่ในห้อง มันลุกมาเมื่อเช้านี่เพราะว่าไล่หายเลยซั่น พลิกกับลอยเลยซั่นอ่ะ แล้วก็สิรู้จักไปไล่หายบ่ไล่ <laughs> นอนกับบ่หำอยู่นอก3-4คืนตั้งแต่มื้อคนใหม่แล้วหัว นอนน่ะพอนอนใช้ก็อยากนอนนำพออยู่หน้าก็ยังออกไปนอนนำเลยนี่
อืม
บ่นอนแม่นบ่ โอ้
อยู่กับแม่นี่คนละสนนั่นละ
มันคือบ่นอนนะแม่
บ่ติด
อืม
ก็พอนะห้อยกาด <coughs> ก็แม่นี่นอนบางเทื่อลูกยันผายันแพร่ออกนี่ หนาวกันแล้วแต่ ผมบ่ได้ชนว่าสิตุ้ยให้ฮึ
ผมเจ้าอีก
บ่เลย แม่นะ
แล้วมันจะมานอนนำ
ก็พอกัน ว่าแต่หัวมือดอกกลางคืน เอาตุ้มนี่ฮะ ถ้าแม่นี่ห้อยคนละสนนั่นละที่นอนน่ะ ขนาดอยู่หน้ามันก็ยัง ออกไปนอนน้ำ
มันเหลือเป็นตลอด แนวได้เงินขายเอาเงินเนี่ยทำไปได้เงิน
ให้แล้ว เขามาเอาเบิด
เผาแล้ว ทำไมเป็นขึ้นมาทำไงเนาะนะ เงินเหรอ
ลำไย
ใครจะซื้อ
ลำไยกับยามเป็นของกัน จนบ่มีผู้ซื้อ
เออ
ยามมันอึดเอาเบิ่ง คือข้าวโพดได้อยู่คนปลูกเครื่อง หน่อยยามเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวพร้อมกันอีก
มาปลูกได้ฤดูเดียวเนาะ
ราคาก็ตกอีก
มันหลายมันก็เป็นราคา ตะกี้ปลูกในหันเถียงในโคน เพื่องมุงพอยกออกมามันหัวไป ปบหันปบนี่ เอาไปมันหัวไปเลยไม่มองนอนบัด
ซัมซุงเครื่องตัวหนึ่งนั่น ถ่ายรูปนี่ สีมันคือสีแต่งอ่อน
เป็นน้ำรุ่นมันนะเป็นเครื่องค่าแพงมัน
แบบคมชัดเป็นตาหน่าย
มันแพง
สีธรรมดานี่แบบคันถ่ายปั๊บนี่ มันสิออกแบบเข้มๆข้นโลดดอก เป็นแบบอย่างคล้ายๆแบบสามมิติหรือแบบ ความคมชัดสูงหั่นนะ
เป็นน้ำกล้องมัน
มันจะคือระบบแบบแต่งแล้ว กล้องตัวนั้น งาม
เป็นน้ำกล้องมัน
หน้าพนายสวยขนาดเล่นเฟซเล่นหยัง โอ้ย สีสันมัน โอ้ย งามแจ่ม หน้าจอนี่หนากริบแล้วแหละ นั่นแหละมันหลอดจอมันอยากเสียบ มันนั่นเอง มันอยากมามับ มามับ
ใช่หลายปีอะ
บัดไปเทิร์นอยู่ฮ้านเขายังให้ฮอด 4,000 4,200 เครื่องตัวนั้น ปกติห้อย ขนาดใหม่ๆนี่ คันขี้เหร่แน่นี่ บ่เกิน 2,000 ดอกเขาให้
ใหม่ๆก็ได้ เขาคุยไล่เหรอ
โอ้ย มันรุ่นนะมันดีนี่นะ บาดนี้ความเสียหายนั่น มันเป็นแค่จอภาพมันซื่อ ก็สิบ่เสียหายแฮงปานใดนะ ข้อยก็ไปเทิร์นเอาเครื่องตัวนี้ ใส่ถุงส่งขาสั้นมื้อนี้
ฮ้อนขนาดเนาะ
แล่นออกแต่เถียงนา เบิ้ลรถออกทางแฮง บ่มออกแต่ทางส่ง
แซ่บบ่
แนมทางหลัง เพราะว่ากิ้งอยู่นำหิน ไปใส่ผิดแจ๊ดนะ แตกแท้ว่ะ ปานนั้นยังเชย
อิ่มไหมพี่น้อง สบายดี อิ่มแล้ว จาก
ยังถ่ายอยู่เลย มันถ่าย โอ้ มันก็สิมีแต่เสียงเฮาแล้วอะ
เบิดเวลา 10 นาที เอามาเกิน 10 นาที
อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย
ตั้งนี่สิคอยทยอยไล่ลอยออกทางหลังฮะ
โน่นนั่นแหละเนี่ยปลูกหมาก
หืม
ปลูกหมาก อันใหญ่
ต้นลำไยบ่น่ะ ใหญ่เลย
เก็บก่อนพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้ว มันก็สมมาพอควรแล้วพี่น้อง บ่าวโมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวโมด้วยพี่น้อง พบกันคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสบายดี เดี๋ยวมาเผาก่อนวันนี้